สวัสดีครับทุกคน อ้อหัวโตมาแล้ว หิวหิวครับไปส่งของแถวเขาหินซ้อนมา ขากลับนี่นี่แวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้างทาง เป็นพิกัดลับๆติดกับป่ามันสำปะหลังครับอันนี้เอาเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋น ตุ๋นเปื่อยๆยุ่ยๆเลยฮะนี่ครับ พิเศษพิเศษชามนี้ห้าสิบบาทเองนะครับ ลูกชิ้นครับใส่เข้าไป ดูเอ็นเนื้ออืมเพียบเลยนะฮะ เยอะๆแกให้เยอะมากๆถั่วงอกก็เยอะเช่นกัน <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะถั่วงอกนะ <laughs> อ่ะปรุงเสร็จเรียบร้อยครับตักน้ำซุปมาเสิร์ฟผมแล้วนี่ครับอืม เป็นรสชาติแบบ บ้านๆนะฮะเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยกินข้างป่ามงป่ามันแบบ ป้าๆในหมู่บ้านออกมาขายข้างถนนอะไรประมาณนั้นนะนะ แบบวิถีแบบบ้านๆเลย รสชาติก็ ก็ไม่ถือว่าโดดเด่นอะไรมากมายครับถือว่ากลางๆรสชาติพอทานได้ครับปรุงพริกน้ำปลาอะไรไปหน่อย ตามที่เราชอบได้เลย ดีฮะ เหมือนเดิมเลยฮะสวาปามเข้าไปนี่เอ็นชิ้นนี้ฮะละลายในปากเลย ไม่ได้เคี้ยวอะไรเลยตุ๋นเปื่อยเกิน ขอเติมความเผ็ดเข้าไปอีกหน่อย ซัดกันต่อครับ อ่าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเส้นนี้ฮะแวะอุดหนุนคุณป้ากันหน่อย ได้ความเป็นบ้านๆจริงๆนะฮะเตาที่ใช้ ทำก๋วยเตี๋ยวแกก็เป็นเตาถ่านธรรมดานะเตาฟืนเลยทั่วไปเลย ได้รสชาติดีไปอีกแบบกินไปได้กลิ่นควันไฟไปควันฟืนไปนะดีเลยฮะแจ๋วเลย เพื่อนๆชาวรถบรรทุกก็ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนคุณป้าแกด้วยนะครับ อยู่เลยแยกสามแยกเขาหินซ้อนมาเบี่ยงออกไปทางสามสามหนึ่ง ไม่ไกลมากนะจะสังเกตเห็นง่ายๆหรอกซ้ายมือรถบรรทุกเราจอดกันเยอะแยะนะครับ อร่อยอิ่มสะดวกง่ายๆไปแล้วฮะ